และแล้วเราก็ตกใจจนลุกพรวดพราดเปลี่ยนจากท่านอนขึ้นมานั่งยองๆและกวาดสายตาที่ดุดันหันมองไปหาคนโน้นทีคนนี้ทีอาการเหมือนคนสติหลุดหรือเพิ่งพบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมาหมาดๆพอเห็นแบบนั้นทุกคนต่างพากันตกใจ สักพักลุงเราจึงเอ่ยขึ้นมาว่า มึงจงมองมาที่ตากู มึงรู้ไหมว่ากูคือใคร เราจึงตอบไปว่า นี่คือลุงของฉันเองจ้า แล้วลุงแกก็ถามเรามาอีกครั้งว่า แล้วกูชื่อว่าอะไร คนที่อยู่ที่นี่ชื่ออะไรกันบ้าง เราก็สามารถบอกชื่อได้หมดทุกคน จากนั้นคุณตาของเราเลยพูดขึ้นมาว่า มันคงไปแล้วละ แล้วพออาการของเรากลับมาเป็นปกติน้าก็พากันไปดูน้องและพ่อของเราที่บ้าน ผ่านไปสักพักพ่อกับน้องของเราก็มาที่บ้านคุณตา แล้วคืนนั้นพวกเราทั้งหมดก็นอนกันที่บ้านคุณตา ซึ่งทุกคนก็พากันนอนล้อมเราไว้ให้เรานอนอยู่ตรงกลาง